เข็ดรักหนุ่มนอกวงการขอหนีกลับอีสานบ้านนา ต่าย อรทัย เล่าปมคนเข้าใจผิด มุ่งทำไร่เก็บเงินไว้ใช้ยามแก่ สมเป็นดอกหญ้าในป่าปูน บ้านจังหวัดนครนายกต่าย อรทัย ต้องเป็นสาวโรงงาน ก่อนได้เป็นนักร้องดัง ต่าย อรทัย รับเลิกแฟนนอกวงการ หลังโพสต์ภาพแคปชั่นเศร้า อุบบอกสาเหตุ ยันไม่ใช่ไผ่พงศธร หลังโดนเข้าใจผิดเยอะ แจงฝ่ายชายแค่เพื่อนร่วมงานหมดสิทธิ์พัฒนา บอกสภาพจิตใจดีขึ้น ลั่นขอมูฟออน อึกอักเข็ดความรัก โดยต่าย อรทัยได้โพสต์ภาพลงใน IG ซึ่งเป็นโซเชียลส่วนตัวของเธอ ที่ผ่านมาก็ได้มีการอัปเดตภาพการใช้ชีวิตประจำวัน การกินอยู่อย่างเรียบง่ายในแต่ละวันออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเธอก็เพิ่งจะไปลองลิ้มชิมรส เที่ยวชมสวนกะหล่ำปี และสวนวิญญาณแม่ค้ากะหล่ำ ที่ตลาดเช้าทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมอวดภาพสู่โลกสังคมออนไลน์มาสดๆร้อนๆ ที่ต้องบอกเลยว่ามีความสดใสน่ารักมากๆ ปัจจุบันเป็นนักร้องลูกทุ่งศิลปินขวัญใจมหาชน และมีธุรกิจส่วนตัวเซรั่มออร่าไทย ที่คิดค้นและผลิตเอง พร้อมกับประกาศว่าตอนนี้มีแฟนแล้วต่าย อรทัยในวัยเด็กเธออาศัยอยู่กับยาย เสียชีวิตเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2563 ด้วยอายุ 107 ปี ตั้งแต่บิดามารดาแยกทางกัน มีฐานะค่อนข้างขัดสน พออายุได้ 11 ขวบ เธอไปร้องเพลงที่วงนิวฟ้าอีสาน เพื่อหารายได้จุนเจือเพื่อครอบครัว โดยร้องเพลงกับวงนิวฟ้าอีสาน ก็ทำให้มีเงินเข้ามา 400-500 บาท แต่เมื่อต่าย อรทัยอยู่ชั้นม.3 วงนิวฟ้าอีสานก็ได้ยุบวงไป แต่ก็ยังไม่ทิ้งความฝันเธอยังร้องเพลงที่นาเป็นประจำ จนเธอได้มีโอกาสได้ไปประกวดร้องเพลงในรายการลูกทุ่งมุ่งสู่ดาว ซึ่งเธอต้องนั่งรถไปไปมามากว่า 100 กิโลไปร่วม 2 เดือน เพื่อเข้าแข่งขันในรายการดังกล่าว และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จ เพราะเธอได้รางวัลชนะเลิศ โดยมีรางวัลเป็นรถจักรยานพร้อมถ้วยรางวัล และได้พบครูสลาคุณวุฒิหลังจากที่ได้ร่วมประกวดร้องเพลงในอีกรายการ ซึ่งครูสลาพูดแค่ว่าเสียงดีเสียงดีไปฝึกเยอะๆ หลังจากที่ต่าย อรทัยเรียนจบในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เจ้าตัวได้เรียนต่อที่สถาบันราชภัฏอุบลราชธานี แต่ด้วยฐานะยากจนลำบาก เธอจึงต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำช่วยเหลือที่บ้าน โดยเริ่มจากการซักผ้าคนงาน แต่รายได้ไม่พอ จึงได้ไปสมัครงานที่เขตอุตสาหกรรมบางปูในโรงงานผลิตยาส่งออกก็อดทนสู้ชีวิต พร้อมส่งเสียตัวเองเรียนในระดับชั้นปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง แต่เงินไม่พอ เธอก็เริ่มมาขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะบางครั้งขายไม่ได้สักตัวก็มี แต่เธอก็ยังไม่ทิ้งความฝัน เมื่อได้มีโอกาสร่วมประกวดร้องเพลงในรายการชุมทางเสียงทอง และได้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ และได้คุยกับพี่กุ้งพี่สาวที่ติดต่อมาให้บันทึกเสียง พร้อมเปิดขายเองในรายการวิทยุ เลยทำให้ตอนนั้นต่าย อรทัยเริ่มเป็นที่รู้จัก และนั่นก็คือสิ่งปูทางที่ทำให้เธอได้เข้าสู่วงการ โดยพี่กุ้งและพี่สาวได้พาไปเจอครูสลาคุณวุฒิ แต่ใช่ว่าจะได้เข้าบันทึกเสียงและเป็นนักร้องเลย